3ไฟแดง
อืม
แล้วก็ยูเทิร์นหน้าค่ายทหาร
อืม
แล้วก็ซ้ายมือซอยแรกเลยป้ายใหญ่ๆเลยค่ะบีชวอล์กบางแสนติดทะเลนะคะ
อืม ติดทะเลเลย
มีทั้งที่พักร้านอาหารห้องประชุมสัมมนาจัดเลี้ยงหาดส่วนตัว
อืม เอางี้ดีกว่า ปักหมุด ปักหมุดครับ
ค่ะ
จะง่ายกว่านี้เยอะเลยแต่ว่ามันมีอะไรที่แตกต่างออกไปและเป็นความอร่อยแบบนี้ดูปลาที่เธอเตรียมมานี่มีความตั้งใจนะการทำงานนี่ตั้งใจทำงาน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ปลา
มีเมนูนู้นอีก
คือ
แล้วดูนี่
ปลาเนี่ยนะคะหนูจะไม่รับจากประมงเรือใหญ่เลยนะเพราะว่าเขาแช่สาร
อืม ว่าเขาไม่ขายเขาไม่ขายเขาไม่ขาย
แช่สารที่ร้านหนูไม่รับเลย
เขาไม่ขายให้นะเรือใหญ่เขาไม่ขาย อย่างเมนูกุ้งอันนั้นมันคืออะไรอะครับ
กุ้งแม่น้ำผัดพริกขิงโบราณอันนี้เป็นเมนูขายดีที่ร้านนะคะที่นำมาแล้วก็ปูใช่ห่อหมกปู
ทั้งหมดที่โชว์เนี่ย ท่านต้องไปลองเองครับถ้าท่านไปบางแสนเมื่อไหร่ขอให้ลองนึกสักนิดหนึ่งว่า Beach Walk บางแสนเหมาะกับท่านหรือเปล่าแต่นี่คือเมนูที่แนะนำและที่คุณผู้หญิงพยายามจะบอกตลอดเวลาว่าทำได้เองทั้งหมดและนั่นคือกลุ่มแม่ครัวของเรานะครับซึ่งจริงๆ
ค่ะ แล้วก็มีกลิ่นส้ม ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณมากจริงๆขอบคุณมากที่มาร่วมรายการกับเราวันนี้ขอขอบคุณคุณวรานารีครับขอบคุณร้าน Beach Walk บางแสนขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการโดยตลอดอะไรใหม่ๆอะไรก็ตามที่มันแตกต่าง มันต้องทำมากๆนะครับในโลกยุคนี้ในโลกที่เป็นโลกแห่งการ ต่อสู้แข่งขันอย่างแรงขนาดนี้ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ อิราเมงเฟสบายครัวคุณต๋อย
จุดรวมพลของคนรักราเมง
16 ร้านนี่คือสุดเทพทั้งนั้นที่มาถามว่าเทพยังไงแล้วมันอร่อยไงมันแตกต่างยังไงนี่ท่านผู้ชม
อุ้ย โอ้
นี่ฮะ
ยดูนี่
นี่ฮะดูเขาทำเนี่ยยำยอดมะระไก่ฉีกกุ้งสดครับ เมนูนุ่มๆเลย
รสชาติกลมกล่อม
มันเข้ากันเหลือเกินมันจะอีกรสชาติเลย
เมนูนี้รับไปครับ10 คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Happy Shopping ความสุขสั่งได้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดพูดถึงปลาอินทรีเค็มเนี่ยหลายๆคนคงจะนึกถึงเมนูปลาอินทรีเค็มทอดน้ำมันซอยพริกขี้หนูสดลงไปหอมแดงนะฮะแล้วก็บีบมะนาวราดลงไปแบบนี้อุ้ยหลายคนเจอเมนูนี้เข้าไปบอกเลยว่าเติมข้าวแล้วเติมข้าวอีกนะครับวันนี้ครับผมเลยคัดสรรปลาอินทรีหอมเค็มที่อร่อยมากๆมาแนะนำให้คุณผู้ชมด้วยนะฮะวันนี้ครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านปลาเค็มอย่างคุณยุ้ยชมัยพรครับสวัสดีครับผมโอ้
สวัสดีคุณเจโร่ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
โห
เคลียร์กันก่อนนะคะ
ยังไง
ผู้เชี่ยวชาญด้านปลาเค็มเนี่ย
อ่า
เราไม่ได้หมายความว่ากลิ่นนะคะเพราะว่าเราของปลาอินทรีนะคะ
อยากมีลูกจัง
นี่
คุณเจโร่ดมกลิ่นก่อนเป็นยังไง
<laughs> ทำไมว่าอย่างนั้น
ากบอกเลยนะฮะแต่ทีนี้ต้องอธิบายหน่อยนิดนึงนะครับคุณ
ไม่
ค่ะ
นุ้ยคือปกติเนี่ยผมถนัดในเรื่องของการกินปลาเค็มที่คือมาแบบเสร็จแล้วเรียบร้อยทำอาหารมาแล้วเรียบร้อยแต่
ได้สาวเหรอคะ
อ่ะ
ถ้าเกิดต้องไปซื้อเองเนี่ยถึงที่ต้องดูยังไงอะฮะ
ค่ะ คือจริงๆง่ายๆเลยคุณผู้ชมค่ะปลาอินทรีมันจะมี2แบบในเรื่องวิธีการทำอย่างแรกคือทำบนบกก็คือปลาอินทรีเค็มที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาแต่แบบที่2ค่ะเขาทำในเรือคุณผู้ชมค่ะเขาเรียกว่าปลาอินทรีหอมปลาอินทรีหอมคือการทำ
อืม ครับ ครับ อืม
ไม่ได้หนีบผมนาน
สดๆตั้งแต่บนเรือที่นี่ดียังไง